สวัสดีค่ะ นี่คือการเจาะลึกเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อสุดสัปดาห์นะคะ เชลซีเอ่อบุกไปเสมอเบรนท์ฟอร์ดแบบสุดดราม่าเลย สองสอง เมื่อคืน สิบสาม กันยา สองพันยี่สิบห้า
ครับ
เราก็มีบทวิเคราะห์หลังเกมมาคุยกันค่ะ เพื่อจะเอ่อทำความเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นในสนามกันแน่
ครับ เป้าหมายเราก็คือจะล้วงลึกไปเลยว่าทำไมเชลซีถึงทำสามแต้มหลุดมือไปได้นะ ทั้งที่แบบอุตส่าห์พลิกนำแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วก็การตัดสินใจของเอนโซมาเรสกาที่ดูเสี่ยงๆเนี่ย มันคุ้มไหม แล้วเราได้บทเรียนอะไรจากผลเสมอครั้งนี้บ้างคะ
คือมองเผินๆ มันก็แค่แบ่งแต้มกันไปใช่ไหมครับ แต่พอเราเอ่อไปดูรายละเอียดลึกๆ เนี่ย โอ้โห มันสะท้อนปัญหาแล้วก็ความท้าทายใหญ่ ๆ ของเชลซียุคมาเรสกาเลยนะ โดยเฉพาะการบริหารทีมช่วงโปรแกรม ที ที แบบนี้
อืม ลำดับเหตุการณ์คร่าวๆก่อนนะคะ ก็คือเบรนท์ฟอร์ดนำก่อนจากเควินชาเดอร์นาที สามสิบสี่
ครับผม
แต่เชลซีแก้เกมช่วงพักครึ่ง เปลี่ยนทีเดียว สาม คนเลย แล้วก็มาได้โคพาลเมอร์เอ่อตัวสำรองยิงตีเสมอนาที หกสิบ
ใช่ครับ แล้วก็มอยเซสไคเซโดยิงนำสุดสวยเลยนาที แปดสิบสี่ นึกว่าจะชนะแล้วเชียว
นั่นสิคะ แต่สุดท้ายก็มาโดนทีเด็ดลูกทุ่มไกลของเบรนท์ฟอร์ดจนได้ โดนฟาบิโอ คาวาโยยิงตีเสมอนาที เก้าสิบ plus สามโน่นเลย
ครับผม เสียดายแทนจริง
ทีนี้ประเด็นแรกที่ต้องคุยกันเลยค่ะ คือการตัดสินใจของมาเรสกาที่ rotation เยอะมาก โดยเฉพาะแผงหลัง
ๆ ใช่ครับ
การส่งเวสลีย์โฟฟาน่าที่ปกติเป็นเซนเตอร์ ไปยืนแบ็คขวา แล้วให้ดาวรุ่งจอเรลฮาโตเล่นแบ็คซ้าย ทั้งทั้งที่เอ่อริสเจมส์กับมาร์คูคูริยาก็อยู่ข้างสนาม อันนี้น่าสนใจมากค่ะ
อันนี้เป็นการเดิมพันที่เอ่อค่อนข้างเสี่ยงเลยครับ ถึงแม้จะมีเหตุผลว่าต้องจำกัดเวลาลงสนามของโฟฟาน่า แล้วก็อาจจะพักตัวหลักไว้เจอเกมยุโรปก็เถอะนะ
อืม ใช่ค่ะ
แต่มันก็เผยให้เห็นความเปราะบางบางอย่างเหมือนกัน คือการทดลองแบบนี้ในเกมลีกเนี่ย ทุกแต้มมันสำคัญไงครับ
ค่ะ
มันอาจจะชี้ว่ามาเรสกาอาจจะยังอืมไม่ค่อยมั่นใจในตัวสำรองที่มี หรืออาจจะกำลังพยายามพิสูจน์อะไรบางอย่าง เรื่องความลึกของทีม
ซึ่งผลครึ่งแรกมันก็บอกชัดเลยนะคะว่าการทดลองนี้มันเอ่อ work น้อยกว่าที่คิดไว้เยอะเลย
ใช่ครับ ผลมันฟ้องออกมาแบบนั้นเลย
แต่พอครึ่งหลังแก้เกมนะคะ ส่งตัวหลักอย่างเจมส์คูคูเรยาลงมา พร้อมกับไทริกจอชแทนโฟฟาน่าฮาโตแล้วก็บัวนานอตเต้
อือหือรูปเกมเปลี่ยนเลย
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะโคพาลเมอร์ที่ลงมานาที ห้าสิบหก แป๊บเดียวเองยิงตีเสมอได้เลย คนนี้คือ super sub จริง ๆ
พาเมอร์นี่เด่งจริงครับ บทวิเคราะห์ให้คะแนน แปดสิบ สิบ เลยนะ
โห สูงมาก
แต่ว่าการที่ทีมต้องพึ่งพา Impact จากม้านั่งสำรองขนาดนี้ เพื่อพลิกเกมกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย มันก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ
อืม ยังไงคะ
คือมันก็โชว์คุณภาพของพาลเมอร์นั่นแหละ แต่ก็อาจจะสะท้อนว่า สิบเอ็ด คนแรกที่ลงไปเนี่ย ยังมีปัญหาเรื่องการสร้างเกมหรือเปล่า หรืออาจจะชี้ให้เห็นช่องว่างคุณภาพระหว่างตัวจริงกับสำรองบางตำแหน่งอย่างโฟฟาน่าที่ได้ ห้าสิบ ในตำแหน่งไม่ถนัด
ค่ะ
หรือฮาโต้ที่ได้แค่ สี่สิบ แล้วก็ถูกเปลี่ยนออก มันยิ่งตอกย้ำประเด็นนี้ชัดเลยครับ
แล้วก็มาถึงปัญหาเดิมๆ ที่เหมือนจะแก้ไม่ตกสักที เรื่องเสียประตูจากลูกตั้งเตะ โดยเฉพาะลูกทุ่มไกลของเบรนท์ฟอร์ด ประตู สองสอง นี่มันเหมือนภาพเดิมเลยนะคะ
ใช่เลยครับ แล้วมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญด้วยนะ สถิติจากออปตานี่น่าสนใจมาก
ยังไงคะ
คือนี่เป็นประตูที่ เจ็ด แล้วนะครับ ที่เบรนท์ฟอร์ดยิงได้จากลูกทุ่มไกลตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วน่ะ มากกว่าทีมอื่นในลีกถึง ห้า ประตู
โห เยอะขนาดนั้นเลย
ใช่ครับ แสดงว่าทุกคนก็รู้แหละว่าเบรนท์ฟอร์ดมีทีเด็ดตรงนี้ แต่เชลซีก็ยังป้องกันไม่ได้อยู่ดี
อืม มันสะท้อนปัญหาเชิงโครงสร้างเลยนะคะ
ใช่ครับ ปัญหาการป้องกันลูกตั้งเตะ การขาดสมาธิ ขาดความรัดกุมในจังหวะสำคัญสำคัญ อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ที่มาเรสกาต้องรีบแก้โดยด่วนเลยครับ
ถ้าไปดูสถิติอื่นๆนะคะ เชลซีมีโอกาสยิงเยอะมากเลย ยี่สิบเอ็ด ครั้ง แต่ได้มาแค่ สอง ประตูเอง อันนี้มันบอกอะไรเราบ้างคะ
มันก็บอกปัญหาเรื่องความเฉียบคมในจังหวะสุดท้ายนั่นแหละครับ สร้างโอกาสได้เยอะ แต่เปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้
อืม
ซึ่งมันก็อาจจะเชื่อมโยงไปถึงภาพใหญ่ได้เหมือนกันนะ ทีมลงทุนไปเยอะ แม้จะขายนักเตะทำกำไรได้บ้าง แต่ก็ยังมีความกดดันเรื่องผลงานในสนามอยู่ดี
การให้โอกาสดาวรุ่งอย่างฮาโตหรือโบนานอตเต้ก็อาจจะมองเป็นการลงทุนระยะยาวสร้างมูลค่า
ใช่ครับ แต่ระยะสั้นมันก็ต้องแลกมาด้วยความไม่แน่นอนแบบนี้แหละ
ส่วนสถานการณ์ในตารางตอนนี้ ผลเสมอนัดนี้ทำให้เชลซีมี เจ็ด แต้มอยู่อันดับ สอง ตามหลังลิเวอร์พูล ข้อมูลเดิมที่ว่า แปด แต้มอันดับ ห้า น่าจะคลาดเคลื่อนนะคะ
ครับผม ถือว่าพลาดโอกาสเก็บแต้มไล่จี้ไปอย่างน่าเสียดายจริง
สรุปแล้วนะคะ การเจาะลึกครั้งนี้ของเราเนี่ยมันชี้ให้เห็นความท้าทายใหญ่ ๆ ของมาริสกาเลย ทั้งเรื่องการบริหารความเสี่ยงในการ rotation
ๆ ครับ
ช่องว่างคุณภาพในทีมที่ยังต้องแก้ แล้วก็ปัญหาคลาสสิกเรื่องลูกตั้งเตะอีก
แต่ก็ยังพอมีมุมบวกอยู่บ้างนะครับ อย่างน้อยก็เห็นความยืดหยุ่นที่ทีมกลับมาสู่เกมได้ แล้วก็อิทธิพลของผู้เล่นสำคัญอย่างมอยเซส ไคเซโด
ใช่ค่ะ ยิงสวยมาก คุมกลางก็ดีได้ เจ็ดหนึ่งศูนย์ เลย
ครับผม แล้วก็แน่นอนโคพาเมอร์ คนนี้คือความหวังสำคัญเลย ก่อนจะไปเจอศึกหนักกับบาเยิร์นมิวนิก
อืม ซึ่งแหล่งข้อมูลส่วนใหญ่ก็แนะนำคล้ายๆกันนะคะ ว่าเชลซีต้องแก้เกมรับลูกตั้งเตะ ลดช่องว่างคุณภาพทีม แล้วก็หาจุดสมดุลในการจัดทีมให้ดีกว่านี้
ใช่ครับ ประเด็นหลักๆ ก็ประมาณนั้นเลย
ตีจะสร้างความสม่ำเสมอ แล้วก็ความเชื่อมั่นให้กับขุมกำลังสำรองได้ยังไง
อืม น่าคิดครับ
เพื่อให้การ rotation มันไม่ใช่แค่การเดิมพันที่ดูเสี่ยงเกินไป ในวันที่โปรแกรมแข่งมันยังถาโถมเข้ามาเรื่อยๆ แบบนี้ล่ะคะ